กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พี่ป้าน้าอาทุกท่าน มื้อนี้คุณแม่ลูกสี่ซ้ำอกซ้ำใจพี่น้อง ผ่านกฎผ่านเกณฑ์เขาเรียบร้อยแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าเหรียญบ่ขึ้น ก็เลยสิพาพี่พาน้องมาเก็บนะใบบัวบกพี่น้อง <laughs> ข้างหลังนี่แปลงใบบัวบก สวนบัวบกของคุณแม่ลูกสี่เต็มอยู่นี่คุณแม่ลูกสี่จะเก็บใบบัวบกไปปั้นน้ำบัวบกค่ะ เพื่อแก้ซ้ำอกซ้ำใจซ้ำ <laughs> เหรียญมันบ่ขึ้นพี่น้องค่ะเฮ็ดงานในสวนเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแล้วคุณแม่ลูกสี่มื้อนี้มาก็มาเฮ็ดอันปุ๋ยพี่น้องปุ๋ยปุ๋ยอ่าชีวภาพปุ๋ยอันต้นอ้อยพี่น้อง หลังจากเก็บเฮ็ดงานไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวคุณแม่ลูกสี่ก็เลยสิมาเก็บใบบัวบก เพื่อสิไปปั้นน้ำบัวบกพี่น้อง แล้วก็ในสวนช่วงนี้ฝนตกเนาะพี่น้องเนาะก็สิฉีดอันยาฆ่าแมลงพี่น้องค่ะอ่าเพลี้ยจักจั่นลงลงทุเรียนพี่น้องงามทุเรียนก็มีบ่หลายดอกมีพอได้ขวดเลือดเลือดโอ้ยลมลมใบบัวบกช่วงนี้หลายหลายพี่น้อง แตกช่วงนี้ฤดูฝนเนาะมันแตกนี่นี่คุณแม่ลูกสี่นะอันสิเก็บไปเฮ็ดอันน้ำปั่นบัดที่นี่คุณแม่ลูกสี่น่ะเป็นเลือดพี่น้องคะเป็นเลือดเลือดจางเนาะอันเลือดจางไปเช็คเลือดเนาะที่หมอบอกว่าให้กินพวกผักใบเขียว ซึ่งผักใบเขียวที่คุณแม่ลูกสี่กินก็จะมีผักคะน้าปั่นเนาะพี่น้องเนาะปั่นผักคะน้ากินแล้วก็ปั่นน้ำบัวบกพี่น้อง บัดที่นี่บัวบกเฮาก็ปลูกเองเนาะมันก็บ่มีสารพิษที่นี่คุณแม่ลูกสี่มื้อนี้น่ะก็เลยว่าอืมคิดจั่งใดอยากกินน้ำบัวบกก็เลยสิพาพี่พาน้องเก็บบัวบกพี่น้องค่ะมีแต่ละยอดงามๆมันพี่น้องยอดงามๆมันอีกอย่างหนึ่งเฮาปลูกเองบ่มีสารพิษพี่น้องรากมันหลายตัวพี่น้องหญ้าก็มีบ่แม่นมีแต่บัวบกเฮาก็ต้องคอยเก็บคอยเลือกเอาเด้พี่น้องอืมนี่หม้องนี้เอาอันนี้ออกมามีแต่รากมันรากบัวบก อัน คุณแม่ลูกสี่นะพี่น้องเนาะหมอบอกว่าให้กินผักใบเขียว เพราะว่าเลือดเฮาจาง นี่คุณแม่ลูกสี่ว่าผักใบเขียวก็สิมีหยังก็สิมักกินเนาะก็คุณแม่ลูกสี่มักกินคะน้าก็เลยเอาผักคะน้ามาปั่นล้างล้างเนาะแต่ว่าผักบัวบกเฮาปลูกเองนะพี่น้องผักคะน้าใบเขียวเนาะเฮาก็มาปั่นเอาน้ำมันกินบัวบกก็คือกันเฮาก็ปั่นพี่น้องปั่นแล้วก็กรองเอาน้ำมันกินแค่ช้ำในช่วงนี้จั่งว่าก็เลยสิพาพี่พาน้องเก็บบัวบกนี่ล่ะพี่น้อง ในสวนนี่ก็มีสารพัดพันธุ์ไม้แต่ก็เฮ็ดค่อยเฮ็ดไป อันเฮาเฮ็ดอันสวนนะพี่น้องเฮ็ดสวนเกษตรเฮาบ่ได้เฮ็ดแบบ ว่าสิเอามื้อเดียวเนาะเฮาก็ปลูกหั้นแหน่ปลูกนี่แหน่ซ้ำๆกันไปนะพี่น้อง ช่ำๆกันไปให้มันได้กินหลายๆอย่างเฮาปลูกอย่างเดียวอย่างเฮาปลูกบัวบกอย่างเดียวเฮาก็สิได้กินแต่บัวบกพี่น้องเพราะเฮาเพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องปลูกหมุนเวียนไปพี่น้อง อ่ะยับมานี่แน่จักหน่อย ใบเขียว สิแก้เฮ็ดให้เฮาเลือดเฮา สร้างสมดุลเนาะไอ้ใบบัวบกนี่แล้วก็ อ่า ใบบัวบกมันก็จะเฮ็ดให้เฮา บ่ร้อนในพี่น้อง มันจะเป็นผักเย็นเนาะใบบัวบกนี่จะแก้ร้อนในได้ด้วยนะพี่น้องนะ นี่ล่ะเหตุผลที่ว่าคุณแม่ปลูกเป็นน้ำเป็นแปลงไว้ ไว้เก็บเอาพี่น้องคะ ไกลๆตัดเอา คุณนะงามๆพี่น้อง อ่ะคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปปั่นบัวบกสดๆเนาะพี่น้องเนาะ
มาแล้วค่ะเพื่อนๆมาแล้วบัวบกของ มาแล้วบัวบกของคุณแม่ลูกสี่เอามาจากสวนล้างน้ำสะอาดล้างหลายๆน้ำพี่น้องสะอาด มากค่ะคุณแม่ลูกสี่สิพาพี่พาน้องไปปั่นนะพี่น้องค่ะล้างให้ทำความสะอาดซึ่งคุณแม่ลูกสี่ก็จะปั่น เอ่อ กรองเอาน้ำมันเนาะพี่น้องเนาะ อัน ผักใบเขียวนี่ก็มีอยู่ หลายหลายผักอยู่ดอกพี่อัน ผักใบเขียวนี่ก็มีหลายชนิดพี่น้องแต่ว่าบัวบกคุณแม่ลูกสี่บ่ได้ซื้อเนาะก็เลยเอามาปั่นปั่นพี่น้อง ต้องล้างก่อนเด้อพี่น้องเนาะล้างทำความสะอาดให้น้ำมันใสกิ่งก่อนพี่น้อง ต้องค่อยหั่นลงไป เพราะว่าเครื่องปั่นเฮาเวลามันเฮาปั่นแล้วมันสิ พันนะพี่น้อง มันเป็นอันนี้เดี๋ยวมันสิติดพี่น้องขนาดใบยะนางมันยังติดเลยพี่น้อง เราก็จะค่อยๆหั่นเอาไป เอ่อหอมๆพี่น้องจ๋า อัน คือคุณแม่ลูกซีนี่ปั่นใบบัวบกนี่เนาะพี่น้องเนาะ คือปั่นกินน้ำสดๆเด้พี่น้องอันคุณแม่ลูกซีจะใส่น้ำผึ้งเด้พี่น้องบ่ได้ใส่ น้ำตาลเนาะเพราะว่า เพื่อดูแลสุขภาพเฮานำพี่น้องค่ะ หอม น่ากินมากเลย เก็บมานิดเดียวคือได้หลายแต่บัดนี้พี่น้อง อ่า อ๋อ อ่ะเดี๋ยวไปปั่นก่อนบัดนี้ ปั่นลองมือปั่นได้บ่พี่น้อง นี่น้ำบัวบกปั่นเสร็จแล้วนะเพื่อนเพื่อน ปั่นเสร็จแล้วคุณแม่ลูกสีกรองเสร็จนี่เขียวปีเลยเหมือนอะไรเหมือน เหมือนอันนั้นเลยเนี่ยเหมือน คอลลาเจนนะเพื่อนเพื่อน เนี่ยกรองใส่นี้เดี๋ยวคุณแม่ลูกสีกรองใหม่กรองให้หมดเลยนะคะ เฮ็ดกินเองพี่น้องเอ้ย ต้องกรองหลาย นี่เฮ็ดกินเอง เอากรองเอาเศษพวกนี้ออก แล้วก็ใส่ถ้วยไว้ กรองเอาเนื้อเยื่อมันออกไปก่อนพี่น้อง แก้วหนึ่งพี่น้อง อันนี้ แก้วหนึ่ง อันนี้ น้ำผึ้งค่ะน้ำผึ้ง คุณแม่ลูกซี่ อันเป็น เลือดจางพี่น้องคะเลือดจางคุณแม่ซีกินน้ำผึ้งกิน เอ่อ ผักใบเขียว ใบบัวบกนี่ใส่น้ำผึ้งบ่ได้ใส่น้ำตาลเด้อพี่น้องเด้อ สูตรของคุณแม่กิน ใส่น้ำผึ้งนะคะ มีสักช้อนหนึ่งลงไป ไม่ต้องใส่น้ำตาล อ้าวแล้ว อืม ใบบัวบกพี่น้อง กินเพื่อสุขภาพ กินเพื่อเลือดเฮาจางเฮากิน มีประโยชน์มีสรรพคุณหลายอย่าง